อืม สวัสดี เอฟ ซี คือมื้อนี้เป็นคืนของวันที่ ยี่สิบมันละจะได้ทำ <coughs> เฮ็ดคลิป หวยล็อกเงินล้านนั่นแหละคือว่าล็อกของปู ของปู่ขุนเอง คือว่าล็อกแล้วก็สิตัดให้เด้อ ว่ามันสิมีตัวใดแน่เพราะว่ามัน มันลองจับมาหลายอันแล้วมันจะเข้ากันตัวใด แต่ว่าล็อกตัวนี้มันสิ มันสิมีอยู่สามตัวหนึ่ง มันสิมีสูตรอยู่สามตัวเลี่ยง แล้วก็สิมีตัวตัดอยู่หรอกว่ามันสิมีอยู่ สี่มีอยู่สิบสองตัว เป็นล็อกที่คิดค้นออกมาเองของปู่เขียนของปู่ขุนเองอ่ะละ เพราะว่ามาคิดค้นแล้วมัน ว่าสูตรมันสิเดินมา มันสิมีอยู่สามตัวเดินมา เป็นหลักสิบ สามเลขคือเลขสามตัวนี่เป็นหลักสิบ ขันผู้ใดมัก บ่มักน้ำปูขุนกะ เอาไปจับเอาเองก็ได้เด้อมันมีสามตัวเลข ของวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยมันมีสิมีอยู่สามตัวตัวนำตัวนำมีอยู่สามตัว มันสิมี <coughs> ตัวนำรองคือตั้งหลักเนาะ เลขบนล่างตั้งหลักไว้ให้สามตัวเด้อ บนล่าง คือมันสิเป็นหลักสิบ สามตัวนี้ หลักเป็นหลักสิบแน่นอนมันสิมาแจมอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นเลขเขามาเห็นแล้วมันมาเขามาแจมอยู่ตัวหนึ่งหลักสิบมันสิมีอยู่ อยู่ว่า แต่ว่ามันมี มันมี หลุดอยู่ตัวหนึ่ง มันจะมาแกมหมูอยู่ตัวหนึ่งมันจะมี มี หนึ่ง สอง หก แปด นี่คือว่า สี่ตัวนี่เป็นเลขตั้งหลักแต่ว่ามัน มันสิหลุดได้อยู่สามตัว หลัก คือหลักสิบ เพราะมันหลักหน่วยเด้อเอาจับคู่เลยเพียบ่เป็นการเสียเวลา ตั้งกล้องอยู่โดนเติบบางหนึ่งหันกล้องมัน เคลื่อนขาดเคลื่อนนี่ยังบุ ว่าจะให้แมวหน่อยครับเลขมันก็ เกบัดย่ำเอาจริงมันก็เกมันก็บ่สู่งานมันก็ไปของมัน ขันย่ำมาให้เฮ็ดมันก็มาขาบมาหมุน ก็มันขาบไปเทีนึงละจับไปเทีนึงละ บัดนี้นั่งคำนวณอยู่ คือว่าเลข ให้ตัดสามตัวไปเลยตัวอื่นก็จังว่ากันอีกเทีนึงในกลุ่มนี้ มันเป็นเลขล็อก เคยเฮ็ดมา เคยเฮ็ดมาแล้วแต่ว่ามันยังตัดตัดปนกันบัดนี้บ่ปนกันเด้อ อยากกลับก็กลับบ่อยากกลับก็ยิงตรงๆเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ มีอยู่ สิบสองหางเด้อ มันสิแกมมาตัวหนึ่งบนบนรางเด้อบ่แม่นว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้เป็นบนราง เอาให้เห็นเลยสิบสองตัวเขียนเรียงทั้งนี้ มันสิมีตัวอันดับแรกก็คือ หนึ่ง สอง เอฟ ซี มักกะจัดเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อขัดกะผ่าน ตัวใดบ่มักกะผ่านไปมันเป็นล็อก ให้เป็นแนวทางในการรับชมว่าไผสิมักไปหาลอตเตอรี่เอา มักกะจัดขัดกะผ่าน ตัวเลขให้เป็นแนวทาง ไผเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชม กดไลค์กดแชร์ให้นะ ในคนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีเนาะ แต่อาจจะมีประทับตัวประทับใจก็ กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์เด้อ ขอคนละหนึ่งแชร์ แล้วก็ สอง เจ็ด สองเจ็ด เอาเขียนเรียงกันลงไตเลยเนาะห่างแน่ก็ยามันดอก มันจังมาโค้งมาเคียงแน่ <laughs> มานี่ก็ แปดศูนย์ ถ้ามักเขาในหัวอกหัวใจผู้ใดก็จัดโลดเด้อ เลขสูตรของปู่ขุน สูตรล็อก แปดหนึ่ง ปู่ขุนจัดมามีจังสี่เขามาเบิ่งแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์ มันสิตั้งให้ไปเลย แปดสาม แปดสาม แล้วก็แปดเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็ เขียนไปค่อนข้างทั้งพีละ อันนี้ก็อีกลักหนึ่ง จำมันตั้งลักมาให้เนาะ สามตัวนี่มันที่อยู่ลักลักสิบละเดี๋ยวนี้คิดว่า ก็มี หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม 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 หกห้า หกห้า หกเจ็ด เขาจะเป็นเลขกลุ่มนี่แหละหลักหลักสิบหลักหน่วย นี่คือหลักสิบแล้วนี่ ตัวเก่งกะตัวนั้นก็สิมีอยู่ว่า ก็บ่กี่โตดอกมัน จัดมาแล้ว มันก็คือว่ามันเป็นสูตรล็อกไหมสูตรล็อกเงินล้าน มีสิบสองโต ให้กลับนำก็ดีว่ากลับก็บ่เป็นหยังนะว่าแล้วแต่ เอฟ ซี สิมักสิพิจารณาเอาเนาะ ให้เขามาบ่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ ให้แน่เด้อ ไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้แน่ ต้องการหนึ่งคนต่อหนึ่ง อะไรหนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ก็ได้ดอกเพื่อเป็นกำลังใจให้ปู่คุณ ให้มีกำลังใจทำงาน เฮ็ดหวยให้ เอฟ ซี เบิ่ง บ่ว่าฮานอยบ่ว่าสิ เป็นรัฐบาลอันนี้ของรัฐบาลเด้อนี่เด้อ ของรัฐบาล ฮานอยก็ทะลุเป้าไปแล้วละสามน้อยอยู่ มือมือนี่ได้สามน้อย เป็นทาอยู่ สามน้อยได้ไปแล้วผ่านไปแล้ว สามน้อยได้เห็นแล้ว สามน้อยผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วสามน้อย บานี้ก็ ก็ ส่องสิบหกพารวยคือเก่าละสิบหก พารวย พารวย อันล็อกที่ผู้คุณจับออกไปนี่อาจจะประทับใจ เอฟ ซี เป็น ประทับใจตัวเล็กก็จัดตัวนั้นได้ เอฟ ซี เด้อมันเป็นล็อก ล็อกนี้บ่ได้แยก แล้วก็บ่หลายตัวดอก ผู้ลางคนเฮ็ดมายี่สิบตัวก็มี นี่ผิดชื่อแล้ว พารวย channel ไปเขียนแชร์ก่อนเอา channel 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 เข้ามาเบิง หนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ก็ยังดี ถ้าตัวได้ประทับใจก็กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ คันล็อกได้ประทับใจ มันก็มีสุดจับคู่ก็ปล่อยไปแล้วนี่ปล่อยสุดล็อก หลายสุดแล้ว กูคุณ เบอร์โทรกะ เบอร์โทร ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด นี่คือเบอร์โทรปู่ขุน นี่เขียน ตั้งให้ไปแล้ว ก็มีตัวสิ กลมสีนั่นให้อยู่ดอก ตัวเน้นให้อยู่เด้อ มีตัวเน้นตัวกลมให้อยู่ตัวสำรองให้อยู่ นี่ตัวตัวกลมหนึ่งได้นี่ได้หกเกตนี่หนึ่งตัว คู่นี้เน้นคู่นี้เน้น เห็นแต่ละคู่คือกันอันนี้ร่อง อันนี้ก็ร่องสำหรับหลักหก มันจะมีเน้นมีร่องถูกหลักได้ให้เข้าใจ บานนี้ก็ นี่ของ หลักแปดมีนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวเน้น นี่ตัวร่อง ถือใจ เอฟ ซี ก็จัดเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อไผมักตัวใดก็ได้ นี่ก็ตัวเน้น ตัวกันตัวร่องอยู่นี่ตัวกันตัวร่องอยู่จังสี่ อืมมีตัวเน้นตัวกันตัวร่องเพราะว่ามัน มันมาแนวนี้ แล้วบัดนี้ก็ ตัวเน้นตัวกันตัวร่อง อันนี้ก็มี นี่ตัวหนึ่ง ตัวเน้น อันนี้ก็ตัวหนึ่ง บ่ฟันทางไหนเด้อฟันบนฟันล่างไปเลยเด้อไผอยาก อันก็ได้อยากกลับก็กลับ คือสองหนึ่งหนึ่งสองกลับให้แล้วอืม ใครอยากฟันตัวใดก็ฟันไป ท่านสิโลด โลดได้สามหลักเด้อ สิบอกตัวโหลดเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตัวโหลด โหลดให้ให้สามตัวไปเลย สิเขียนตัวโหลดให้ ตั้งตัวโหลดให้ ตัวโหลดมีอยู่สามตัว เขียนเรียงลงมาเลย สอง หก แปด นี่คือตั้งตัวรูดให้นี่สองสามตัวนี่ รูดได้ รูดแต่ศูนย์ถึงเก้าเลย ให้เป็นหลักสิบด้วยนี่เด้อ สามตัวนี่คือหลักสิบ พิจารณาเบิ่ง สามตัวนี่คือหลักสิบ เขียนไว้บน หลักสิบรูด เอาตัวนี้เขียน หลักสิบ หลักสิบหลักสิบเขียนไว้นี่ก็ตัวน้อยๆเขียนไว้นี่จังบ่ นั่นเนาะหลัก หลัก อันนี้หลักสิบ ลงมานี่หลักสิบรูดลงมานี่สองหกแปดนี่อยู่หลักสิบ รูดให้รูดหลักสิบ สองหกแปดนี่รูดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยแต่สองศูนย์ถึงสองเก้าไปเลยเด้อ ถ้าสิเล่น สามตัวนี่รูดได้ เป็นหลักสิบ ขึ้นหลักสิบสามตัวนี่ ในรางบนนี่ติดแน่นอน ก็เป็นตัวกลับดอกเป็นตัวนี้ละ ถ้ามันเข้าคือว่าสูตรนี้หัวตะคิดคนขึ้นมาใหม่เลย เอฟ ซี เด้อ ถ้ามันเข้าก็อีกต่อไปก็มีว่าแม่นของ ของผู้ใดของปู่ขุนเองสร้างขึ้นมาเอง คิดค้นขึ้นมาเอง เป็นสูตร แรกเริ่มเดิมที่ประเดิม ของสูตรปู่ขุน สูตรเงินล้านของปู่ขุนสูตรลูด บางที่สูตรต่อไปก็อาจสิมี เลขสลับกันถ้าจับสามตัวบ่ได้ก็สิมีสลับกัน ถ้าจับหลักหลักสิบสามตัวบ่ได้ก็มีสลับกันเด้อ ให้เข้าใจว่านี่คือหลักสิบ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็หนึ่งคนหนึ่งไลค์ต่อหนึ่งไลค์ เพราะว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่อันนี้ของรัฐบาล เอาไปหาจับจองหาลอตเตอรี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่คือสูตร หลักสิบ สูตรหลักสิบ เงินล้าน มีจังสี่ละ ของวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ใดเห็นผู้ใดมักก็เข้ามากดไลค์หนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ เพื่อให้เป็นกำเพื่อเป็นกำลังใจต่อปู่ขุนคือสองสิบหกพารวย channel ต่อไป จะได้หาสูตรคน คิดค้นสูตรออกมา นี่สูตรแรกสูตรประเดิมเป็นจังได มันสิเข้าสู่สายตาพี่น้อง สิได้พอใจเนาะ ก็ซ้ำมีมื้อนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้สูตรแรกสูตรเริ่ม สิเข้าสิออกหรือบ่เข้าก็พิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละ สูตรแรกสูตรประเดิม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดี